คตก่อนสิ้นชีวิตนั้น คติที่ไป ถ้ายังต้องเกิดมีที่เดียว คือสุทธาวาสชั้นที่ห้าชั้นอกนิฏฐา นะ ชั้นอกนิฏฐา ถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้า จากปรินิพพาน ถัดจากชีวิตแตกทำลายสักพักหนึ่ง เพราะผู้เจ้าตรัสว่าผู้ที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตนั้น เป็นผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้ นะ ปัญจสัญโยชนานังปริขยา ขยาขยะคือความสิ้นไปปัญจห้าสังโยชน์ห้า สิ้นไป นะ นี้คือพวกสังโยชน์ห้าสิ้น แล้วถ้าถามต่อว่าเมื่อสิ้นสังโยชน์ห้าแล้วไปไหนล่ะ ก็ต้องไปดูพระสูตรที่ พระองค์ตรัสเกี่ยวกับผู้สิ้นสังโยชน์ห้า จะมีห้ากลุ่ม ที่อินทรีย์ อ่อนแก่ไม่เท่ากัน โดยทรงอุปมาเปรียบเหมือนช่างตีเหล็กร้อน ที่เมื่อตีเหล็กร้อนไปแล้วเกิดสะเก็ดไฟปลิวไป นะ ผู้สิ้นสังโยชน์ห้าแล้วจะมีห้ากลุ่ม อินทรีย์แก่กล้าที่สุดจะเป็นอันตราปรินิพพายี อินทรีย์อ่อนลงมาอีกจะเป็นอุปหัจจปรินิพพายี อินทรีย์อ่อนลงมาอีกเป็นอสังขารปรินิพพายี อินทรีย์อ่อนลงมาอีกเป็นสสังขารปรินิพพายี อินทรีย์อ่อนลงมาอีกเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี นะ สี่พวกแรกปรินิพพานทั้งหมด แต่เป็นการปรินิพพานคือได้เชยชม นะ อรหัตผลหลังจากชีวิตแตกทำลาย หลังจากตายแล้ว นะ อีกหนึ่งพวก ที่อินทรีย์อ่อนที่สุดพวกที่ห้า จะไปเกิดใน อกนิฏฐภพ อกนิฏฐา คือสุทธาวาสชั้นที่ห้า อวิหาอาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐา นะ สุทธาวาสห้าชั้นชั้นที่ห้าเป็นชั้นเดียวที่ศาสดา รับรองถึงการที่สังโยชน์ห้าสิ้น ถ้าไปดูในอีกสูตรหนึ่งจะบอกว่าสี่ชั้นแรกเนี่ยแค่ เห็นเกิดดับทำสมาธิได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ หรือเจริญพรหมวิหารสี่แล้วเห็นเกิดดับ จะมาเกิดในสุทธาวาสซึ่งไม่ได้บอกว่า สิ้นสังโยชน์ห้าหรือไม่ แต่บอกอันที่ห้านี้สิ้นสังโยชน์ห้า สี่อันจึงไม่ได้รับรอง ดังนั้นพวกเห็นเกิดดับ ในสมาธิ ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละนั้นจึงมาเกิดใน สี่ชั้นนี้ นะ ตามกำลังสมาธิ ถามว่าชั้น พวกที่ฟังคำตถาคตไปชั้นอื่นอีกได้ไหม ไม่ควรจะได้แล้วเพราะ ในชั้นอื่นที่เป็นอนาคามีนั้นก็ไม่ได้รับรองการสิ้นสิ้นสังโยชน์ห้า ตรัสแต่ว่าเป็นอนาคามีดังนั้นไปชั้นอื่นก็ปรินิพพานในชั้นนั้นๆได้เทวดา แต่ไม่ได้เป็นชั้นที่สังโยชน์ห้าเขาสิ้น สังโยชน์ห้าสิ้นรับรองไว้ชั้นเดียวคือตรงนี้ สุทธาวาสชั้นอกนิฏฐา เห็นไหม คำพุทธเจ้าจะชี้ชัดมากและดูนี่เชื่อมมาแล้วยังไม่เจอการขัดแย้งกัน และสะเก็ดไฟที่ปลิวไปเนี่ย <coughs> ตกลงบนผืนนาเดียวกันหมด สะเก็ดไฟพวกแรก ปลิวไปดับกลางอากาศ พวกนี้ อันตราปรินิพพายีปรินิพพานในระหว่าง สัตว์ยึดวิญญาณวิญญาณกำลังก้าวลงสู่นามรูป ยังไม่ทันได้แตะนามรูปปรินิพพาน ดับในระหว่าง อันตราปรินิพพายี พวกที่สองอุปาหจจะ พระองค์ตรัสว่าสะเก็ดไฟปลิวไป ตกกระทบพื้น แล้วดับ พื้นเป็นภพเป็นกรรมเป็นผืนนา สร้างภพแตะหนึ่งเห็นนะ แล้วดับปรินิพพาน นะ เรียกอุปาหจาปรินิพพายีปรินิพพานเมื่อตกกระทบอุปาหจาแปลว่ากระทบ กระทบกับผืนนานั่นเองกระทบกับภพ พวกที่สามอสังขาระ พวกที่สี่สสังขาระ สองพวกนี้ต้องไปดูในอีกพระสูตรหนึ่ง พระองค์จะตรัสอธิบายอสังขาระสสังขาระ ว่าอสังขาระคือพวกที่เจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ได้สสังขาระคือพวกไม่สามารถเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้ ดังนั้น พวกอสังขารปรินิพพายี คือพวกที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตแล้ว ดำรงอยู่ในสมาธิได้ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละฌานหนึ่งสองสามหรือสี่ จะเข้าสู่อสังขารปรินิพพายี อีกพวกหนึ่งฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ไม่สามารถเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ได้และอินทรีย์อ่อนกว่าพวกอันตราอุปหัจจะอสังขาระก็จะมาเป็นสสังขาระ ปรินิพพายี นะ ปรินิพพานเหมือนกันพวกนี้ปรินิพพานทั้งหมด นะอสังขาระอุปมาของพระองค์คือสะเก็ดไฟ ปลิวตกลงไปบน ผืนนาแล้ว ก่อให้เกิดควันและกองไฟเล็กๆขึ้น สร้างภพขึ้นมานิดนึงแล้วปรินิพพาน เพราะพวกนี้เป็นโอปปาติกะทั้งสิ้น ผุดขึ้นมาเป็นตัวนิดหนึ่งแล้วก็ปรินิพพาน อีกพวกหนึ่งสสังขาระ เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟปลิวไป ก่อให้เกิดควันไหม้กองหญ้ากองไม้ จำนวนหนึ่ง กองใหญ่ขึ้นแล้วดับไป พวกนี้ก็คือโอปปาติกะผุดขึ้นมาสร้างภพขึ้นมานานนิดหนึ่ง แล้วก็ปรินิพพาน นะ นี่คือปรินิพพานสี่พวกที่ไปของ ผู้ที่ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต สี่กลุ่มแรก ก็แสดงว่าพวกที่ผิวผ่องทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิปรินิพพานทั้งสิ้น ถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้า และถ้าอินทรีย์เขาอ่อนที่สุด เขาก็จะไปเป็น อกนิฏฐา อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี นะ เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟ ปลิวตกลงไป นะ ตกกระทบพื้นแล้วไหม้กองหญ้ากองไม้ ลามลุกไปจนจดชายเขาสุดขอบแม่น้ำดังนั้น ผืนนาเดียวกันทั้งหมด การผุดขึ้นเป็นตัวเราจึงพิจารณาโยนิโสมนสิการได้ว่า จะต้องผุดขึ้นใน อกนิฏฐาเท่านั้น ผืนนาอื่นไม่ได้ เพราะเป็นผู้สิ้นสังโยชน์ห้าถูกล็อกตั้งแต่การสิ้นสังโยชน์ห้าไว้แต่แรกแล้ว นะนั้นชั้นเดียวที่จะผุดขึ้นคือชั้นอกนิฏฐาแต่ผุดขึ้นแล้วปรินิพพานเลยหรือเปล่า อยู่ที่อินทรีย์ของผู้นั้นสัตว์ผู้นั้น ว่าแก่กล้าอ่อนอย่างไรซึ่งจะแบ่งเป็นห้าระดับ นะ ดังนั้น พวกที่เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีก็คือผุดขึ้นเป็นตัวแล้วใช้ชีวิตอยู่ใน สุทธาวาสชั้นที่ห้าคืออกนิฏฐภพจนกระทั่ง กายแตกทำลาย แล้วก็จะปรินิพพาน ซึ่งอายุไขของเทวดาเหล่าสุทธาวาสชั้นที่ห้า นะ เทวดาเหล่าสุทธาวาสนั้นพระศาสดาไม่ได้ บัญญัติอายุเอาไว้แต่สุทธาวาสนั้น อยู่สูงกว่าเวหัพพละ แต่อยู่ต่ำกว่าอากาสานัญจายตนะ ความละเอียดของการได้กาย เวหัพพละอายุห้าร้อยกัป อากาสานัญจายตนะอายุสองหมื่นกัป สุทธาวาสอยู่ระหว่างนี้พอดี ดังนั้นสุทธาวาสภพห้าชั้น อายุไขเขาจะอยู่ระหว่างห้าร้อยกัปถึงสองหมื่นกัป ไม่แน่นอน และมีการ ปรินิพพานในระหว่างได้ไหมมีสิทธิ์ได้ พระศาสดาจึงไม่บัญญัติอายุไขของสุทธาวาสเอาไว้ นะ ดูตัวอย่างเรื่องของอันตราปรินิพพายีอุปาหจะสสังขาระอสังขาระพวกนี้เห็นไหมผุดขึ้นมาปุ๊บปรินิพพานผุดมาสักพักหนึ่งปรินิพพาน อย่างนี้ ดังนั้นพวกที่ใช้ชีวิตอยู่ในสุทธาวาสก็คงจะ กายแตกทำลายไม่เท่ากัน นะ ปรินิพพานไม่ได้พร้อมกันทั้งหมด อืม นะ <coughs> เนี่ยใช้แต่คำพระศาสดาใช่ไหมพอเรา แน่นในแต่ละพระสูตรเนี่ยเราโยนิโสใคร่ครวญเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยก็จะสามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดได้